ธัญญ่าอาร์สยาม เปิดใจหลังโพสต์เฟซบุ๊กหากแม่ทักไปยืมเงินใครขอไม่รับผิดชอบ อดทนมาสี่ปี กับเรื่องเดิมลั่นให้เงินเดือนเดือนละ สามหมื่น บาททำหน้าที่ลูกอย่างดีมาตลอด โดยล่าสุด ธัญญ่าอาร์สยาม เผยว่า คือจริงๆมันเป็นครั้งที่สองในสิ่งที่หนูโพสต์ ทุกคนก็อาจจะมองกันสองทางเหมือนเดิมนะคะก็มองว่ามันไม่ดี กับบางคนก็มองอีกทางหนึ่งในทางการแก้ปัญหา หนูอยากจะบอกว่าในสิ่งที่หนูโพสต์ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้วเรียบร้อยว่าสิ่งที่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้น และผลที่ตามมาคืออะไร หนูทำเพราะนี่คือสิ่งที่การแก้ปัญหาของหนูจริงๆ และหนูทำเพราะว่ามันเกิดขึ้นซ้ำๆ ก่อนที่หนูจะโพสต์มาแล้วไม่ได้นับกับครั้งแรกที่หนูโพสต์นะคะ คือไม่ได้อยากให้ทุกคนไปคอมเมนต์ว่าคุณแม่หรืออะไร ตอนนี้อยากให้ทุกคนให้กำลังใจคุณแม่ ขอให้คุณแม่ทำได้ในสิ่งที่คุณแม่หลงเข้าไปเพราะตัวหนูเองก็ให้กำลังใจคุณแม่ในทุกๆครั้ง สิ่งที่หนูทำหนูจะบอกว่าเป็นการที่อาจจะรุนแรงไป ก็คือการดิสเครดิต ไม่ให้เขามีเครดิตในการที่จะไปยืมใคร ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันหมดว่าเราให้เงินตลอด เราไม่ได้ลำบากก็เป็นวิธีของหนูเอง ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าผิดหรือถูกมันเป็นมุมมองของแต่ละคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเป็นลูกไม่มีวันที่จะทิ้งแม่ ไม่มีใครอยากที่จะให้แม่โดนว่า ไม่มีใครอยากที่จะทำให้แม่รู้สึกไม่ดี เราได้คุยกับแม่เรียบร้อยแล้ว และแม่เองก็ไม่ได้โกรธในสิ่งที่เราโพสต์ และตัวแม่ตอนนี้ก็เข้าใจในสิ่งที่หนูได้ทำลงไปว่าเพราะอะไร และเราได้คุยกันแล้วว่าถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นซ้ำๆแค่ไหน แต่หนูก็หวังว่าสักวันหนึ่งต้องได้สิ แม่จะต้องทำได้ เพราะเราประสบความสำเร็จให้แม่เห็นแล้วขนาดนี้ เราทำให้แม่เห็นว่าเราเก่งนะ เราเลี้ยงดูแม่ได้แล้วนะ วันนี้เราทำหน้าที่ของลูกคนหนึ่งแบบเต็มที่ วันนี้อยากให้แม่อยู่เป็นกำลังใจให้ลูกทำกับข้าวให้ลูกเป็นรอยยิ้มให้ลูก นี่คือสิ่งที่ลูกคนหนึ่งต้องการเลยค่ะ ไม่ได้อยากให้แม่คิดว่าช่วยลูกไม่ได้ ไม่ได้อยากให้แม่คิดว่าแต่ก่อนเคยหาเงินได้ ทำไมตอนนี้หาไม่ได้แล้วมาเป็นภาระลูกหนูไม่อยากให้แม่คิดแบบนี้หนูอยากทำหน้าที่ลูกให้เต็มที่ เพราะแม่เลี้ยงหนูมาดีมาก เลี้ยงหนูให้เติบโตมาจนหนูรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่เติบโตมาดี เติบโตมาแบบเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงแม่ได้เป็นคนกตัญญูคนหนึ่ง ก็เลยอยากให้แม่ภูมิใจว่าแม่เลี้ยงหนูมาดีมากนะ และรอว่าวันหนึ่ง ถึงแม้ว่าครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นอีกหนูก็มีความหวังเหมือนทุกๆครั้งว่ามันจะต้องดีขึ้น และในครั้งนี้พอเกิดขึ้นมาแล้วหนูก็แก้ไขมันและอาจจะรู้สึกว่ามันจะเกิดอีกไหม แต่ก็ต้องทำใจ และเราหวังว่าแม่เราทำได้เรามีความเชื่อค่ะ ปัญหาของคุณแม่เกี่ยวกับการพนันด้วยหรือเปล่า เงินถึงไม่พอใช้จริงๆปัญหาตรงนี้คือถึงหนูไม่พูด แต่ทุกคนก็ดูออกว่ามันคือเรื่องอะไร หนูก็เลยบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องนี้เขารู้ดีว่ามันอาจจะยากในการที่จะหยุดมันได้ หนูอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่ค่ะ ไม่อยากซ้ำเติมอะไรเขาเพราะตัวเขาเองก็เสียใจมากๆ กับครั้งนี้และแม่ก็ต้องรักษาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเลย รวมถึงตัวหนูเหมือนเป็นกันทั้งสองคน ก็ต้องเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกัน ครั้งนี้คิดว่าคุณแม่ได้รับบทเรียนหรือยัง หนูว่าดีขึ้นค่ะ เพราะทั้งเขาไปหาหมอตัวหนูเองก็ได้ฟังนักจิตวิทยาพูด หนูก็รู้สึกว่าน่าจะดีขึ้น และไม่ว่าจะเป็นใครถ้าเจอปัญหาแบบนี้ หนูก็อยากบอกทุกคนว่าทุกคนควรได้รับโอกาสค่ะ คุณแม่พยายามปรับตัวได้ดีขึ้นไหม คุณแม่ไม่ได้ทำซ้ำมาเป็นปีแล้วค่ะหลังจากรอบนั้นที่หนูโพสต์ซึ่งหนูก็ถือว่าคุณแม่ทำได้แล้ว และคิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ต้นสังกัดมีว่าอะไรไหมที่เราโพสต์แบบนี้มีพี่ๆที่ตึกค่ะ มีบ้างที่บอกมาตั้งแต่ตอนที่โพสต์ปีนู้น แต่ว่าครั้งนี้ยังไม่มี แต่หนูได้อธิบายไปแล้วว่าสิ่งที่หนูทำเป็นสิ่งที่หนูตัดสินใจ เป็นวิธีแก้ปัญหาของตัวหนู และหนูก็ยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวคุณแม่ถามว่าลูกคนหนึ่ง เห็นคนคอมเมนต์แบบนั้นเจ็บไหมหนูก็เจ็บค่ะ เจ็บมากๆ แต่หนูเลือกที่จะทำแบบนั้นไปแล้วต้องการแก้ปัญหาตรงนั้นถามว่าหนูอายไหม หนูอายตั้งแต่แม่เราไปยืมเงินคนอื่น เราก็อายแล้วและการที่เรามาโพสต์แบบนี้ เราเลือกอายครั้งเดียวเลยดีกว่า ไม่ใช่แค่คุณแม่อายค่ะ เราก็อายเหมือนกัน เราเลือกอายทีเดียวและให้จบปัญหาในครอบครัวของเราในครั้งเดียวเลย เราเลือกรับผิดชอบและเริ่มต้นใหม่ ใครจะซ้ำเติมหรืออะไรก็ไม่เป็นไรแต่ในวันหนึ่งเราเชื่อว่าครอบครัวเรามันจะดีขึ้นแน่นอน วันนี้ปัญหาจบแล้วใช่ไหม จบแล้วค่ะ เราก็ได้คุยกันและในเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไปค่ะ คนที่โดนคุณแม่ยืมเงินไปทักมาหาเราแค่ไหน ก็มีบ้างค่ะ แต่หนูก็เคลียร์ไปเกือบหมดแล้ว อาจจะต้องมีทยอยบ้าง รอบนี้หนักกว่ารอบแรก ไม่ขอลงรายละเอียดดีกว่าค่ะ คุณแม่น่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขารู้ว่าหนูเจ็บ เพราะว่าการโพสต์แบบนี้มันไม่ใช่แค่คุณแม่เจ็บ แต่มันคือหนูเจ็บและมันคือหน้าตาของครอบครัวมันคือชื่อเสียงของหนู หนูเลือกทำลายชื่อเสียงของหนูเลยนะ หนูไม่ได้เลือกทำลายคุณแม่นะคะ หนูบอกเลยว่าการที่หนูทำแบบนี้เหมือนหนูทำลายชื่อเสียงตัวเองด้วยซ้ำ แต่เพื่อให้มันจบและเพื่อให้มันดีขึ้น คอมเมนต์มีแรงว่าเราอกตัญญูไม่รักคุณแม่ยังมีอยู่ไหม มีค่ะ แต่ใจหนูรู้ดีและเราเลือกที่จะทำแล้วและเรารู้ผลลัพธ์อยู่แล้วว่ามันต้องมีแบบนี้ อาโล มาช่วยไหม เขาคอยอยู่ข้างๆตลอดค่ะ หนูก็คอยถามเขานะว่าอันนี้ทำยังไงดี จะทำยังไงต่อดีเงินส่วนนี้จะทำยังไง หนูก็มีถามบ้าง เพราะว่าบางทีหนูคิดอะไรไม่ออกแล้ว หนูอื้ออึงไปหมดเขาก็จะคอยช่วยหนู และหนูก็สงสารเขานะ เหมือนเขาเพิ่งเข้ามาไม่นาน แต่ก็มารับรู้ปัญหาที่มันเป็นแบบนี้ในครอบครัวเรา และเราก็แอบคิดว่าญาติเขาจะมองเรายังไงตัวเขาจะมองเรายังไง ก็มีถามเขาว่าญาติเขาเห็นข่าวแล้วรู้สึกโอเคไหม เข้าใจเราหรือเปล่าตัวเขาก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร ถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่ในชีวิตของเราเลยไหม จริงๆมันมีมาตลอดสามปีค่ะมันเป็นปัญหาหลักเลยก็ว่าได้แต่หนูอยู่กับมันมาจนหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มแก้มันได้แล้วแต่หนูภาวนาตลอดว่าอย่าให้เกิดขึ้นอีกเพราะมันหนักมันไม่เหมือนปัญหาทั่วไปมันคือปัญหาที่มาจี้หัวใจเราเลยมันคือแก้วตาดวงใจเราเรากับแม่มีกันอยู่สองคนอย่างที่บอกว่าโพสต์ไปไม่ได้ทำร้ายแม่หรอกมันทำร้ายชื่อเสียงตัวเองทำร้ายทุกอย่างเลยและคนที่ใจสลายคือเราเลย